สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับ มื้อนี้แอดกะมาหาปู่กว้างปักกดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับมาตามแนวทางจากปู่เพราะว่าเข้าปีใหม่มาแล้วครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นเนาะครับเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อครับเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ อ่ากะมักกะจัดขัดกะผ่านคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับ ไปเข้าไปหาปู่ครับ เอฟ ซี ครับ ปู่เพิ่นสิมีแนวทางปีใหม่ให้ตัวใดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับตามแอดไปครับ นมัสการครับ
มุขีรัชประทานถูช่วยความสุขกายสุขใจรักษาตนพ้นใจทุกภัยเถิด
สาธุสาธุผมสิถวายเพิ่มอีกเด้อปู่
เออกินเขาได้นอนได้
ครับผม
กินเขากันโอ้ดี
ครับ
มันจะมียี่มีตักเข้าไปพอท่านพอโดนหายเลยโอ้เก่งอย่าดูนะ
<laughs> ครับ
เป็นกระปุกกระปุกละ เท่าไรก็เอา
ครับผม
ก็เป็นกระปุกถามพวกเนี่ย
ครับผม
ให้ได้
ครับ
เขาอะไรก็เอาเพราะว่าเอามาป้องกันตัว
ทุก ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เดี๋ยวนี้อากาศเขามัน บาดนี้โควิดโควิดก็จะพยายามมีคนสั่นเขาวานบอก
ครับผม อืม
เออนี่ล่ะคือจะป้องกันได้ยานี่ป้องกันได้ เบิ่งแล้ว
<laughs> ครับ อัน
ทั้งแก่เบิ่งเจ้าของแม่
ครับยาดีเนาะปูเนาะ
ทั้งเออ ถ้าไอเท่าแล้วไออ่ะ
ครับ นี่ปู ปูเอาไว้
โอ้ดี
ครับ
ดีดียาสุดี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 ยาสุนี่
ครับผม
ดีดี มียาแล้วเดาดีดีอ่ะ
<laughs> โอ้ย
ชุบนั่นตัวกองกันยาวที่ไหนยัน
ครับ โอ้ย สาธุสาธุ
ว่าจากบ่อใดตัวบ่อใดบ่อใดตัวบ่อใดเอาว่ากินซื่อๆ
อืม ครับ
เอาชุบนี้เข้าไปดิน้ำมูกมันซึมออกมา เสร็จแล้วเขาก็กินลัดพอท่านพอจนหายเลยป้าตัวใหญ่ไม่อยากมาจังใจ
ครับผมอืม ครับ เอฟซี
ก็อยากถามบ้างว่า
เอฟ ซีอนุโมทนาสาธุเอาเด้อครับเด้อพอสวัยน้ำอุเพิ่นเอิ้นอ่า
กระปุกเป็นตัวใดก็จะซื้อเอา
ยาดีเนาะครับเนาะคือไอ้มาถวายพระสงฆ์องค์เจ้าเนาะครับเนาะเฮาสิบ่ได้เป็น อ่าหวัดเป็นไข้เป็นไอเป็นหนาว ถวายโอสถแก่พระสงฆ์เพิ่นสิได้บุญหลายๆครับ เอฟ ซี ครับอนุโมทนาสาธุบุญเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ปู่ฝันเราบ่ปู่
มันมันอยู่ร้านไหนเนี่ย
อัน
อยู่ในร้านบ่อยู่ไสอยู่ทหาร
บ่ครับปู่น่ะอยู่ทั้งอัน
ฮะ
อยู่ทางตลาดหนองบัวพุ่นครับ
เจ้
ในอุดรครับ มีร้านเดียวเพิ่นจัดให้ผมถึง
โอ้
ผมก็ไปเอาน้ำเพิ่นประจำ
ใจก่อน เจ้
ครับ
โอ้
ผมกับ ปู่บ่ต้องห่วงหรอกผมเข้ามาอยู่เรื่อยคันคันสิเบิดปู่ก็บอกผม
ฮะ เออเออ
เออผมสิซื้อมาถวาย
ว่าอยากอยากซื้อวัดไปเป็นกระปุกเลยนะ
มันมันหลายโพดมันสิบ่ดีปู่
เป็นละลาย ฮะ
มันหลายโพดเดี๋ยวปู่สิกินหลายเกินประมาณเดี๋ยวมันสิมันสิดื้อยาครับ
เจ้ เบิ่งแล้วมันบ่ดื้อ
อืมคันปู่โดนๆกินทีนึงบ่เป็นหยัง
กินอะไรแข็งดีเพราะว่าเบียร์มันสิถึกธาตุเจ้าของ
ครับ
บาดนี้สังขารร่างกายประสาทมันจะลดลดลด
โอ้กลับมาดีเบิดบ่ปู่
ดีเออนั่นแหละ
อืม
ลดลดดีอีหลี
ครับ ฉันเขาก็ได้หลายบ่ปู่
โอ้ยคัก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 
<laughs>
นอนก็โอ้ย
เออ
ปั๊บสามทุ่มสี่ทุ่มว่าว่าสวัสดีละแกล้งคอหล่อแต่ว่ามีแต่ทางอื่นละบัดเนี่ย
โอ้ ครับ ครับ
ลูกท้อลูกท้อมันจะแกล้งแล้ว
เออ
โอ้ยหาตัว
เออ
จังซี่มันก็เศร้าไป
ครับ
บาดนี้เสียงไก่ขายมันขันขันหล่อจะเขาลุกเขาก็บ่ลุก
ครับ เออ
มันขันหล่อเสียงเจ้าเทพเสียงไก่เนี่ย
ครับผม
อ่าเขาขันหล่อเสียง
เออ
ผู้หญิงกับพี่เสียงผู้ชายกับพี่แห่งสิมันเสียงอันผีกับไก่บ่คือกันเนาะ
ครับผม อืม
ใกล้ๆกันอยู่ <laughs> ขันหล่อ
<laughs> ครับ
เมื่อคืนนี้ก็พญาตาเขียวว่าซั่นเขาว่า
โอ้
ลงมายามว่าซั่น
ครับ
เขาเลยถามเอาบ่จักของดีบ่บ่จักอยู่ว่าซั่น
ครับ
พญาตาเขียว
พญาตาเขียว
<laughs> พญาตาเขียวโอ้หาเอ้ยว่าลงมาว่าเออเขียนไว้อยู่เดี๋ยวผมก่อน
ครับผม
เขียนไว้อยู่ท่านน่ะ
โอ้
มันสิมันสิมันจะเลย
ฮะเก้าสองสอง
เออบอก
หลงปากว่าบ่เอาบ่ปู่
มวยมาบอก
โอ้
เริ่มมันเลยเข้าหาเรื่อย
โอ้ เป็น
เลยปากลวง
โอ้ ปากล่วงไป อืม
อืม
เอาล่วงหลักเอาไว้เราเป็นหยังล่ะปู่
ฮะ
ล่วงหลักเอาไว้เราเป็นหยังล่ะ
ไปก่อน
คันปูปากล่วงไปแล้วก็เอาไว้เราเป็นหยังล่ะเก้าสองสองนี่
เออเก้าสองสอง
ครับ
โทรไปสึกไปไปโทรไป
ครับผม ปูปูหลงปากเว้าเด้
โอ้
<laughs> เอาเอาไว้รถเนาะปูเนาะปูหลงปากว่า
อะไรแต่แล้ว
ครับผม
พอจะว่าเก้าห้าว่าว่าเก้าสองสอง
เอฟซี <laughs> ครับ เอฟ
ระวังเด้อมันมาจังเสีย
ครับ
ห้าห้าเป็นสองหาได้เด้
ห้าห้าเป็นสองห้าได้บ่ปูโอ้
เออ
เอฟ ซี กับฟังเด้อครับเด้อตัดเด่นสองตัวเอาครับเอฟ
อืม ห้าเป็นสองหาได้เด้
ซี ครับอ่าเพราะว่าแอดตัดไว้ก็มีตั้งแต่แปดห้ากับเก้าห้าเนาะครับเนาะเป็นห้าห้าเป็นสองห้าได้ว่าสั่น เอฟ ซี ครับเอาเขียนให้ปูไว้ก่อนครับ เอฟ ซี ครับอืมสองห้าได้ ที่จริงบ่อยากเขียนหลายดอกครับเอฟ
วางหัน
ซี
เลขตัวนี้มันเลขบนมันเคยเขิน เขาให้สี่แปด
อ๋อ
ตัวพอลงมาสามแปดเอ้า
อืม
เขาเคยเขินเขาบอกกูจักอยู่บอกพวกเขาเจ้าบ้า
ครับ
เลขตัวนี้มันเลขบนนี้มันเคยขึ้นได้ว่าขึ้นตัวนึงว่า
อืม
ออกมาโอ้แมนลีห้าแปด
โอ
โอ้้ว่า
ปู่ปู่ให้
ปัดหลงปากมาว่าสามแปด
เอ่อปู่ให้สามเจ็ดสามแปดเนาะครับเนาะ
เออนั่นแหละ
อืม
เลขบนนี้มันเคยขึ้นได้ว่าเขาเจ้าก็ฮู้จัก
อืมครับเพิ่นให้มาสี่แปดแต่
สุมาสุมาหาเออ
เพิ่นให้สี่แปดแต่ว่าปู่ลงไว้สามแปดบ่
ฟังหามาหาสี่แปด
โอ
บอกว่าเลขเคยขึ้นได้ว่าเลขบนนี้ว่าบอกกับเจ้า
้ ครับ
จังใดเจ้าของมาฟาดลงสามแปดเนาะ
โอ
บ้าด้วยดิว่า
้ <laughs> เออปู่เพิ่นหลงปากเว้านะครับเด้อ เอฟ ซี ครับอืม
โอ้ย
อืม
อยากให้พี่น้อง ถืออยากให้พี่น้องได้
ครับ
มันกับบ่แม่นซะละ
อืมบุญบ่ทันฮอดปู่นะครับเนาะแต่ว่าเลขธูปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลขธูปอีกเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับว่าเฮาได้ตัวใดเนาะครับเนาะอันนี้มาหาปู่ก่อนเลขธูปเห็นหนึ่งตัวเดียวสองตัวท้ายสิเป็นตัวใดนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับอ่าขึ้นไปเบิ่งเลขธูปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะเบิ่งอันนี้ก่อนฟังปู่เพิ่นเว้าก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับอ่าสิได้ขออนุญาตปู่เพิ่นไปเบิ่งเนาะครับเนาะอ่าอันนี้ฟังจากปากปู่ปู่ให้มาแค่แปดห้าสี่กับเก้าห้าห้านะครับเด้อปู่หลงปากว่าเก้าสองสองนะครับเนาะแต่คันบ่ตัดสองตัวไว้กันยาน เอฟ ซี บ่ตัดนะครับกันสิว่าบ่ตัดให้ตัดก็ตัดแล้วกับ เอฟ ซี ก็ต้องกลับเอานํครับเลขล่างปู่ย้ำที่สามแปดกับแปดสามเนี่ยแหละครับ เอฟ ซี ครับอย่าว่าบ่กลับอีกเนาะครับเนาะให้กลับน้ำเนาะครับเนาะเลขล่างซึ่งตรงคือกลับเอาตรงมันตรงได้เบิดตุ่มหมองตุ่มบอลนะครับ เอฟ ซี ครับจดไว้ก่อนแคปหน้าจอไว้ก่อนเด้อครับเด้อ เอฟ ซี อ่าสิพาไปเบิ่งอ่าเลขธูปอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะว่าสิตรงกับตัวใดครับ เอฟ ซี ครับจดไว้แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับพ่อใหญ่กุลาบ่มาอีกบ่ปู่พ่อใหญ่กุลาบ่มาอีกบ่ปู่
บ่บ่เห็น
บ่เห็นเล่นบ่อืมแม่แม่ชีก็บ่มาบ่ครับ
บ่เห็น ฮะ
แม่ขาวก็บ่มาบ่
มันมาอยู่แต่ว่าเอาซื่อๆเอาซื่อๆ
อืมครับผมอืม
มาอยู่ซื่อๆมีแต่เปลี่ยนว่าพญาตาเขียวละมา
อืมมี โอ้มีแต่ปัญญาตาเขียวมา
พญาตาเขียวจะเป็นผู้ใดบ่เคยจักเที่ย
เต้ปู่บ่เห็นจักเที่ยบ่
บ่บ่เห็นจักเที่ย
อืมเพิ่งมาหาปู่ครั้งแรกบ่
เออมาพญาตาเขียวมา
ครับ
มาบอกว่านี่แหละนี่
ครับอืมเพิ่นบอกแปด
เออครับนั่นแหละครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับโอ้เพิ่นบอกสอง
มันก็ตัวเดียวกันใกล้ๆกันนี่เนาะ
ครับผม
ใกล้ๆกันแปดกับเก้านี่
อืมครับ
ห้าสี่กับห้าห้าคือเก้า
ครับอืมหาสี่ขึ้นมาก็เป็นหาหาเนาะปู่
อ่าฮะ
อืม
ใกล้ๆกัน
คันที่บอกหาหกก็สิเป็นหาเก้าอีกหาเก้าเอาหัวขึ้นหัวลงนำเด้อครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวแอดสิพาไปเบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้แล้วเนาะครับเนาะสิพาไปเบิ่งอันเลขธูปครับ หนึ่งสองสาม งามขนาดเนาะครับเนาะ งาม เลขธูปงามอยู่ครับหนึ่งสองสามเป็นตัวเลขที่งามเลยครับ แต่ว่าฮอยไฟไหม้นี่ครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี พิจารณาซอยกันเด้อครับเด้อ ฮอยไฟไหม้เนาะครับเนาะ ตรงฮอยไฟไหม้นี่แบบเป็นเลขสี่อยู่ข้างล่างเนาะครับเนาะ เป็นเลขอีหยังอีกเนาะครับ เอฟ ซี ครับ แต่ว่าข้างล่างเป็นเลขสี่งามแท้ๆ ตรงดำๆนี่บนสี่แปดห้าบ่ครับ เอฟ ซี ครับ นี่นะครับเด้อ สี่ให้เบิ่งก่อนนะครับเนาะ โอ้มันสี่แปดห้านะครับนี่ สี่แปดห้า สี่แปดห้าอุ้ยแม่นอีหลีครับ เอฟ ซี ครับ เลขสี่ตัวนี้หน่อย เลขแปดตัวนี้นี่ครับ เอฟ ซี ครับ นี่เลขห้าตัวนี้หน่อยนี่ครับ อันนี้ก็เลขสี่ตัวนี้แห่งสี่งามครับ เอฟ ซี ครับใหญ่กว่าหมู่ งามใหญ่กว่าหมู่ สี่ แปดห้า คือห้าเลยครับตัวนี้ ห้าแปดห้าบ่ทั้งหน้าเลขห้าเป็นเลขสี่ สี่ห้าแปดสี่แปดห้า เอฟ ซี เห็นคือกันบ่ครับ เอฟ ซี ครับ ฮอยไฟไหม้นะครับเด้อแต่ว่าเลขธูปเขาหนึ่งสองสามงามล่ะ อ่ะครับ เอฟ ซี ครับ อ่ากลับไปให้ทุกอันทุกอย่างเด้อครับเด้อ อ่ากลับไปให้เนาะครับเนาะเทิงเลขธูปเลขธูปเอฟกับบ่ได้ อ่าเขียนไว้ให้เดี๋ยวแอดสิเขียนเลขธูปไว้ให้ก่อนครับ เอฟ ซี ครับครับเอกเลขธูปหนึ่งสองสามนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับส่วนเลขปูหลงปากเป่าคือเก้าสองสองนะครับเนาะ แล้วก็แปดห้าสี่เก้าห้าห้าคือพญาตาเขียวเพิ่นลงมาบอกปูครับ เอฟ ซี ครับ เอาครับมากะจัดขั้นขัดกระพานนะครับเด้อคันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับตั้งช่องพ่อไสวพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ยุติไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ